เย็นใส่เหมืองหน่อยใส่กอง ใส่กองยังบุกเมืองการได้เลยนะ
เอามามามาครับมา
เข้ามาใกล้ๆเลยครับมันมันไม่หมดเฟรมกันไหนๆเราก็มาร่วมกันแล้วเนาะ
ประกบประกบเราประกบประกบประกบแล้ว
รุ่นแล้ว
มหาวิทยาลัยคลองหกอ่ะ
ออกมาสมก็เป็นกิจกรรมคุมนี้เนาะ เดี๋ยวกดเกินกล่องเลยผมเอาผมบอกว่าถ้าได้กดกล่องเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนของ ครับผมเป็นตัวแทนพอดีอาจารย์โบ้บอกว่าอาจารย์เขียวคุยหน่อย ก็อยากคนมาบอกก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาทำกิจกรรมกลุ่มวันนี้วันที่แปดเดือนธันวาคมให้เป็น อีกกิจกรรมหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกตอนนี้ยอดผู้ที่เข้าสมัครแข่งขันนั้นอยู่ที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดเบอร์ฉะนั้นในเมื่อเรามาอยู่ในกลุ่มหลายๆคนอย่างนี้ก็จะมีกฎกติกาตั้งไว้ซึ่งกำหนดกันแล้วว่า เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จเจ็ดโมงเช้าปล่อยตัวนักกีฬานะครับหนึ่งนกหนึ่งร้อยบาทนะครับกติกาหลักๆก็คือ ห้ามสมาชิกผู้เล่น เอาอุปกรณ์ช่วย ช่วยนกร้องนะอย่างเช่นบลูทูธบลูทูธโทรศัพท์หรือว่าสิ่งต่างๆนะครับอันนี้เราขอความร่วมมือมันก็คงจะไม่มีแต่ว่าเราคุยกันไว้ก่อนก็คือเพื่อเป็นหลักเกณฑ์ของการ ทำงานร่วมกันเนาะกติกาการแข่งขันนะครับ เจ็ดโมงเราปล่อยนักกีฬาปุ๊บ แล้วก็ ถึง บ่ายโมง ทุกคนขอความร่วมมือครับให้ถึงจุดรวมพล บ่ายโมงตรงทุกคนต้องอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวหมุดที่จะ ไปรวมตัวกันนั้นที่กำหนดว่าคลองเจ็ด
คลองเจ็ดน้องเสีย
ทุกคน
ของแอน คลองเจ็ดของแอน
ของแอนเนาะ เดี๋ยวอาจารย์โม่เขาจะปักหมุดเพราะว่าบางบางบางท่านอาจารย์โม่บอกว่าก็ยังไม่รู้ยังยังใหม่อยู่ยังไม่รู้จักก็เลยให้ติดตามรายกลุ่มใครที่ยังไม่ได้เข้ารายกลุ่มบอกได้นะครับเดี๋ยวเรียกเข้ามาในรายกลุ่มแล้วก็
ผ่านกลุ่มปทุมก็ได้
เออผ่านกลุ่มปทุมก็ได้นะ
สังเกตอันนี้แอนอันนี้แอนห้า
ครับ
ข้ามไปนี้เป็นคลองหก
หก เจ็ด
หกแอน
เจ็ดไฟแดง
ของของแอนของหกแล้วของเจ็ดแล้วก็อยู่ที่กองเจ็ดใหญ่ใช่ไหม
เจ็ด
แอนเจ็ด
เจ็ดแอนเจ็ด
แอนเจ็ดนะครับนี่คืออาจารย์ผู้บอกแอนเจ็ด แล้วก็ บ่ายโมง เรารวมพลกันที่นั่นรับประทานอาหารร่วมกันเช็คยอดเช็คคะแนนนะครับ แล้วก็เริ่มรับประทานอาหารด้วยกันแล้วก็มอบรางวัลกัน นะครับหลักใหญ่ใจความคือ ปล่อยตัวปุ๊บเจ็ดโมง บ่ายโมงถึงจุดนัดหมายมานับแต้มกันนะครับถ้าเลยนัดโมงไปเลยเลยบ่ายโมงไปแล้วนะไม่นับแต้มให้นับให้ตั้งแต่ ย้อนกลับมาจากบ่ายโมงขึ้นมาถึง ตอนปล่อยตัวเนาะสำหรับวันนี้ผมได้นำตัวแทนของประธานดำเนินงานและก็ทีมงานที่มาร่วม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้ความร่วมมือ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต้มกันเยอะๆผมขอเปิดงานตอนนี้เลยนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทักหาผมก็ได้ครับผมนกเขาใหญ่สายคลอง เดี๋ยวถ้าเที่ยวหลงอยู่ตาม